ปัญหาท้องผูกใช่ไหมคะ เกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมอาหารการกิน การไม่ออกกำลังกาย หรือการที่มีลำไส้ที่มีการเคลื่อนตัวผิดปกตินะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี 3 กลุ่มหลัก ๆ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ ก็จะเป็น stimulate laxative นะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็น bulk laxative กลุ่มที่ 3 ก็คือเป็น probiotic นะคะ สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงทิวาพร บูรณกานนท์นะคะ กรรมการบริหารบริษัทยาดักจำกัดค่ะ ก็ปัญหาท้องผูกใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็อาจเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมอาหารการกิน การไม่ออกกำลังกาย หรือการที่มีลำไส้ที่มีการเคลื่อนตัวผิดปกตินะคะ ก็คือจากระบบภายในเลย มีหลายปัจจัยมาก สมมุติถ้าเกิดนะปัจจุบันนี้นะคะ ที่ผู้ป่วยมาตามร้านขายยาส่วนใหญ่ ถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี 3 กลุ่มหลักๆ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแรกก็จะเรียกว่า stimulate laxative นะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็น bulk laxative กลุ่มที่ 3 ก็คือเป็น probiotic นะคะ 3 กลุ่มหลักๆ นี้ก็จะแยกง่ายๆ ก็คือ stimulate laxative ก็คือจะเป็นพวกมะขามแขก ซึ่งพวกนี้จะออกฤทธิ์ไว แต่ว่าข้อเสียก็คือใช้ได้ในระยะสั้นๆเนาะ ถ้าเกิดระยะยาวมันก็จะไม่เป็นผลดีกับคนไข้นะคะ ในกลุ่มที่ 2 ก็จะเรียกว่า bulk laxative กลุ่มนี้ก็จะเป็นประเภทไฟเบอร์ที่รู้จักกันดีอยู่แล้วในกลุ่มร้านขายยา กลุ่มนี้ก็จะช่วยเพิ่มมวลอุจจาระทำให้อุจจาระมีน้ำหนัก แล้วก็สามารถขับถ่ายได้ดีขึ้น ในกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มนี้ก็กำลังมาแรง ก็คือกลุ่มโปรไบโอติก กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นจุลินทรีย์เชื้อดี ช่วยให้ลำไส้เคลื่อนตัวได้ดี แล้วก็ปกป้องและดูแลในเรื่องของสมดุลของลำไส้นะคะ เป็นการดูแลระยะยาวสำหรับโปรไบโอติกค่ะ ค่ะสำหรับมะขามแขกนะคะ ก็เหมาะสำหรับอาการท้องผูกชั่วคราวนะคะ ส่วนตัวไฟเบอร์เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการเสริมสร้างระบบย่อยอาหาร ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ส่วนตัวโปรไบโอติกนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการปรับสมดุลลำไส้สร้างภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ ลดอาการท้องเสียง่าย ท้องผูกผิดปกติ ลดภาวะเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ 3 กลุ่มของหมวดนี้ในเรื่องของระบายนะคะ ก็คือจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ ในกลุ่มแรกอย่างเช่นที่เราเรียกว่ามะขามแขกที่เราเห็นกันในท้องตลาดทั่วไปเนาะ ข้อดีคือไว เห็นผลไวแน่นอน แต่ข้อเสียเนี่ยที่เราจะพบได้อยู่สำหรับคนที่ทานต่อเนื่องเกิน 1 สัปดาห์เนาะ ลำไส้เฉื่อยชา 2 ก็คืออาจจะมีส่งผลต่อค่าไตที่เพิ่มสูงขึ้นได้ อันนี้เป็นข้อเสียที่ควรระวังสำหรับใครที่ทานมะขามแขกนะคะสำหรับในตัวของไฟเบอร์เนี่ยข้อดีเห็นอยู่แล้วเพิ่มมวลทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น ข้อเสียนะคะทำให้มีน้ำหนักขึ้นได้ชั่วคราวนะคะ เป็น side effect ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับกลุ่มที่ 3 ก็คือเป็นกลุ่มของโปรไบโอติก โปรไบโอติกกลุ่มนี้ดีเลยเป็นการปรับสมดุลของลำไส้ระยะยาวนะคะ ก็จะช่วยดูแลทั้งเรื่องย่อยเรื่องเคลื่อนตัวของลำไส้นะคะ เป็นการปรับกรดด่างในลำไส้ก็อันนี้เป็นการดูแลแบบองค์รวมยาวๆ แต่ข้อเสียณปัจจุบันของโปรไบโอติกเนาะในกลุ่มนี้ก็คือมีมากมายในท้องตลาดเต็มไปหมดเลย อาจจะต้องดูยี่ห้อเลือก พันธุ์นิดนึงนะคะ ว่าแบบต้องได้มาตรฐานและน่าเชื่อถือค่ะ สำหรับมะขามแขกนะคะ ข้อดีเขาคือการใช้ในระยะสั้นๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะเกิน 1 สัปดาห์เลย เพราะว่าถ้าเกิดเกิน 1 สัปดาห์เนี่ยมันจะเริ่มส่งผลเสียแล้ว จะทำให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยเริ่มชินชาเนาะต้องเพิ่มปริมาณในการกิน แล้วก็จะทำให้เกิดภาวะการอักเสบของค่าไตสูงขึ้นได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีฤทธิ์หรือ side effect เวลาทานคู่กับยาชนิดอื่นๆ เขายังทำให้ระบบขับถ่ายมันเร็ว บางทีอาจจะทำให้ท้องเสียส่วนสีน้ำมากกว่าปกติด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะคะสำหรับในตัวไฟเบอร์นะคะ ผลดีก็คือช่วยทำให้อุจจาระนุ่มเนาะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้บ้าง แล้วก็สามารถช่วยทำให้อิ่มได้นานขึ้นเนาะก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะสำหรับข้อเสียของไฟเบอร์ก็มีเหมือนกัน ข้อเสียของไฟเบอร์เนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อได้บ้าง แล้วก็น้ำหนักตัวอาจจะมีการเพิ่มสูงขึ้นได้ชั่วคราวเนาะแล้วก็การบริหารยาค่ะก็คืออาจจะจำเป็นที่จะต้องดูแลการทานยาร่วมกันนะคะ จะต้องห่างกันที่ 2 ชั่วโมงสำหรับใครที่ทานไฟเบอร์อยู่นะคะสำหรับโปรไบโอติกนะคะก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้เพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี ลดอาการท้องผูกท้องเสียนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลดอาการภูมิแพ้ต่างๆ ได้ สามารถทานต่อเนื่องได้ตั้งแต่แบบ 3-6 เดือนเลยปลอดภัยในระยะยาวนะคะ แต่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างเงี้ยก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ในการที่จะรับประทานค่ะ ก็มีวิธีนะคะที่จะช่วยให้ลำไส้เราสมดุลนะคะ ก็อย่างเช่นง่ายๆ ข้อแรกนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 8 แก้วต่อวันเนาะ 2 รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ธัญพืชต่างๆ 3 ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอค่ะ ให้ได้อย่างน้อยเนี่ยต่ำๆก็ 30 นาทีต่อวันนะคะ ส่วนข้อ 4 ก็ฝึกนิสัยขับถ่ายให้สม่ำเสมอพยายามขับถ่ายในเวลาเดิมทุกๆวันค่ะ ก็จะช่วยเรื่องปรับสมดุลของลำไส้ได้นะคะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเลือกใช้เป็นมะขามแขกไฟเบอร์หรือโปรไบโอติกก็อยากให้ทุกๆท่านปรึกษาแพทย์และเภสัชกรประจำหน้าร้านขายยาก่อน เพื่อประโยชน์และความปลอดภัยสูงสุดของทุกๆท่านนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทยาดักจำกัดค่ะ เพราะเราห่วงใยคุณเหมือนคนในครอบครัวค่ะ